ครับผมก็เมื่อกี้ไปรับพี่โบมาจากร้านที่ผมถ่าย อ่าเป็นร้าน gift shop ของพี่โบนะครับ ที่แกขายเกี่ยวกับพวก อ่าของฝากไดโนเสาร์ไดโนเสาร์อะไรอย่างนี้นะครับ หยุดรถครับ เข้าเกียร์ว่าง ตอนนี้ผมให้พี่โบกลับมาทบทวนนะครับ หลังจากที่วันนั้นผมฝึกเรื่องแบบว่าเดินหน้าถอยหลังแล้วมันทีนี้มันอาการมันเนื่องจากว่าฝึกไปหลายชั่วโมงนะครับ มีอาการแบบว่าหลงหลงลืมลืม อาการเหนื่อยคลัตช์นะครับผม ตอนนี้ก็กลับมาแก้ตัวใหม่นะครับ โดยการฝึกเดินหน้าตรงถอยหลังตรง เดินหน้า อะไรบ้างปรับไปตามรูปแบบที่โจทย์ให้มานะครับ ขวาหน่อยขวาหน่อยมันเบียดจะ เออช้าๆดูการถอยหลังนะครับ ว่าผ่านไปได้ไหมนะครับ เรากลับมาทบทวนตัวเอง อย่างวันนั้นเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ถ้าได้ไปดูเทปตัวเองนะครับ เราจะเห็นตัวเองนะตอนนี้เราจะเอาง่ายๆก่อนเดินหน้าตรงถอยหลังตรงนะครับ ปรับ อ่าถอยหลังครับ ตอนนี้เราจะเห็นพร้อมกันทั่วประเทศนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ให้พี่โบเราด้วยนะครับ ใครที่ได้มีโอกาสมาเที่ยวที่กาฬสินธุ์นะครับ มาที่วัดสักวันนะครับ เดินขึ้นไปข้างๆโบสถ์จะมีร้านพี่โบอยู่นะครับ ก็ฝากอุดหนุนด้วยนะครับผม เป็นอุปถากหลวงพ่อด้วยนะครับ เป็นอุปถากหลวงพ่อที่ท่าน นิมิตเห็นไดโนเสาร์ด้วยนะครับ ดูนะครับว่า ในความเข้าใจแล้วเวลาไม่มีผมอยู่ในรถเนี่ย ผู้ขับขี่นี่มีความมั่นใจในการถอยมากแค่ไหนนะครับ ค่อนข้างโอเคนะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวเราไปไปฝึกการถอยหลังยาวโดยที่ไม่มีกลวยนะครับ ก็คือด้านหลังนะครับ แล้วผมจะไปยืนรออยู่ตรงที่ตำแหน่งสูงต่ำของพื้นที่ด้วยนะครับผม ถอยมาแล้วนะครับตอนนี้ ข้างบนนี่เป็นภูเขานะครับ ภูเขาที่เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ แกตัดสินใจเดินหน้าใหม่นะครับ เพราะเนื่องจากว่าการมองนะครับ แล้วก็การถอยถ้าพวงมาลัยมันไม่ตรงหรือว่ามันเอียงนิดหน่อยนะครับรถจะ รถจะ เอ่อเหมือนว่ามันจะเพี้ยนนะครับ ในจุดที่เราอยากจะมาเราก็มาไม่ได้เพราะ มือใหม่นะครับ ดูน่ากลัวนะครับ ถอยตรงมาเรื่อยๆให้มันไหลลงมาเรื่อยๆ ถอยลงมาครับถอยลงมาเราจะได้ฝึกการขึ้นเนินด้วยนะครับผม ช้าๆไว้ไหลลงมาเรื่อยๆโดยการเหยียบคลัตช์ให้สุดก็ได้ครับตอนนี้รถมันลงเนินอยู่แล้วเหยียบคลัตช์ให้สุดแล้วก็ประคองเบรกให้มันไหลช้าๆนี่สังเกตดูนะครับหน้ารถจะเงยนะครับ เห็นไหมครับ เป็นเนินนะครับเป็นเนินเล็กน้อยแต่ว่าสำหรับมือใหม่ก็คือเป็นอะไรที่ไม่เคยเจอนะครับอาจจะไหลได้อาจจะตกใจอาจจะอะไรได้นะครับ เนี่ยครับมันเป็นเนินประมาณนี้นะครับ อ่าเห็นไหมครับดูว่าหน้ามันเงยนะครับ พอหยุดยกมือขึ้นให้ให้ฝึกในการหยุดหยุดแล้วก็มาต่อให้ได้นะครับนี่คือหลักการที่ผมอยากให้ผู้ขับขี่เรียนรู้นะครับ เวลาไม่มีเราอยู่แล้วไม่มีครูอยู่นะครับจะสามารถผ่านตรงนี้ไปได้ไหมนะครับ เห็นไหมครับว่ารถมันสั่นนะครับแต่ว่าแก้ปัญหาด้วยที่ว่าเครื่องไม่ดับเอาหยุดรถครับ ถือว่าทำได้ดีนะครับ เมื่อกี้พี่โบกลัวดับไหม รู้สึกไหม
ก็รู้สึกว่าจะ
เออรู้สึกว่าเหมือนจะรอดเหมือนจะไม่รอดเหมือนจะรอดเหมือนจะไม่รอดวิธีการที่ดีที่สุดก็คือเรื่องคลัตช์นะ
จ้ะ
ถ้ามันเหมือนจะดับเราก็เหยียบคลัตช์ลงไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันมันเหมือนเร็วไปเราก็เหยียบคลัตช์ลงไปอีกเหมือนเดิมมันแหละมันอยู่ที่คลัตช์นั่นแหละหลักๆสำคัญเลยแล้วก็เวลารถมันจะมาอย่าไปเหยียบเบรกไว้ นะเวลารถจะไปแต่ว่าเราดันไปเหยียบ